ศึกชิงโพหลัว
บุ๋นเปรมบุ๋นเปรม ตอนนี้เราก็พยายามทำตัวเองให้แบบไปแย่งหัวเขาก่อน
ก็แล้วเธอเป็นไปได้ไหมเธอเรียกฉันว่าสามี
ฮะ
ทำไมมาคนเดียวอ่ะ
เก้าอี้ว่างขนาดนี้ ไม่รู้ก็แปลกแล้ว เอาผมอ่ะเปรมเปรมมาเร็วเอามาหน่อยหน่อย มาหน่อยแน่เร็ว สบายเกิน มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่า ก็มาครบคู่แล้วเนาะ
แนะนำตัวด้วย
อ่าต้องแนะนำตัวไหมอ่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับเปรมครับผม เรื่องเดียวพี่บุญครับ
มันมันง่วงหรือยังไงวันนี้มันมันเป็นยังไงฮะอ่ะผมก็
เรื่องเดียว
Because I got I'm stepping, watching think it's funny till I get the dick and turn into a zombie and swallow it.
She going ham on my dick.
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไป จักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน
โอเคเรียบร้อย กี่นิ้ว ห้านิ้วเอาถูกอีก อะไรเห็นละเหรอเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยจริงเห็นละเฮ้ยผมหลับอ่ะเป็นคนโกงนะฮะ
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้าเธอน่ะทิ้งไม่ใช่เธอขยะฉันไม่
And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Late night.
เธอแอบเอารักรักรักฉันไปเมื่อไร
มองกี่ทีก็น่ารักราวกับอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้ คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี